สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องหว่านข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นติดตั้งข้างหน้านะครับ ติดตั้งรถไถ Ford New Holland นะครับ เจ็ดสิบ แรง ติดตั้งที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ลูกค้าชอบแบบตัวติดตั้งข้างหน้านะครับ ว่าใช้ได้ทั้งสองอุปกรณ์นะครับ ใช้ได้ทั้งโรตารี่แล้วก็ผานไถนะครับ ไถกบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุมมอเตอร์ของเรา จะมี volume นะครับ มีสวิตช์รวมนะครับ ตัวกล่องลูกค้าบอกว่าไม่ต้องติดตั้งให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ จะแกะออกอยู่นะครับ ตอนใช้งานค่อยประกอบเข้าใหม่ครับ จะประกอบเองครับ มาดูการตอนทดลองนะครับ นี่ครับ ตอนทดลอง สามารถปรับปรับความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับ ชอบอความหนาชอบหนาชอบบางนะครับ สามารถ